ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับคุณนกนะคะ ต้นคลิปคุณนกให้พลัง FC ของคุณนกนะคะได้รับฟังเพลงของขุนเดชแล้วนะคะ ขุนเดชกับบทเพลง อธิษฐาน ลารักหน้าไฟนะคะ ซึ่งได้ออกเป็น เพลงแล้วนะคะ ร้องเองแต่งเองตอนนี้ เป็นเจ้าของ เพลงที่โด่งดังในช่อง YouTube นะคะ ไม่ว่าจะช่อง YouTube ไหนๆนะคะ ก็เอาประเด็นของขุนเดชนะคะ เอามา ขึ้นหัวข้อเอามาพูดคุยเอามาเป็นประเด็นกันนะคะเหมือนอย่างที่คุณนกนะคะ คุณนกเองก็ เคยพูดไว้แล้วนะคะว่า คลิปที่300เท่าไหร่เนี่ย ขอคุณนกเช็คหน่อยนะคะ คลิปที่เท่าไหร่เอ่ย ใช้เวลาหน่อยอ๋อคลิปที่346นะคะ EP ที่346คุณนกได้ พูดกับ พลัง FC ของคุณนกที่ติดตามคุณนกนะคะว่า คุณนกจะ ทำคลิป ทำประเด็นนะคะถึงขุนเดช อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะแต่ว่า คุณนกไม่สามารถที่จะ stop ได้นะคะ <laughs> ไม่สามารถที่จะหยุดได้เพราะว่า ต้องยอมรับเลยนะคะว่า ตอนนี้ขุนเดชนะคะ ดังมากๆเลยนะคะในช่อง YouTube นะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องมืออาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนัก ร้องมือสมัครเล่นนะคะก็นำเพลงของขุนเดชนะคะอธิษฐานลารักหน้าไฟ นำไป cover นะคะ ร้องกันนะคะคุณนกได้ติดตามหลายช่อง YouTube เลยนะคะโอ้โหยอดวิวกดไลค์กดติดตาม มันพุ่งทะยานมันเกินคาดอ่ะ ใช้เวลาเพียง 2-3 ชั่วโมงหรือใช้เวลาเพียง1วันอะไรเงี้ย มันยอดมันระดับเป็นหมื่นๆขึ้นไปเลยนะคะมัน โอ้โหขุนเดชนี่ เป็นนักร้องที่ จุดกระแส ยอดฮิตติดอันดับที่มาแรงจริงๆนะคะ ด้วยบทเพลงที่มัน เนื้อหามันไพเราะกินใจเนาะคุณนกเข้าไปฟัง ทั้ง นักร้องมืออาชีพแล้วนักร้องมือสมัครเล่นเนาะ นำเพลงของขุนเดชไปร้องเนาะแล้วก็ บางคนก็ ใส่ทำนองที่ค่อนข้างจะเร็ว บางท่านก็ใส่ทำนองช้าๆมันจะ ทำนองเร็วหรือทำนองช้านี่มันเพราะไปหมดเลย <laughs> มันฟังแล้วมันหยุดฟังไม่ได้จริงๆนะคะคุณนกยอมรับว่า เพลงอธิษฐาน ลารักหน้าไฟเป็นเพลงที่มันมีมนต์อะ มันเป็นมนต์ขลังมีมนต์สะกดเนาะ เราตอนนี้เราก็ต้องยอมรับเลยนะว่าขุนเดชนี่ดังเป็นพลุเลยนั้นมาอันดับหนึ่งเลยนะคะของช่อง YouTube นะคะ ต้องยอมรับความจริงกันเลยเราก็ต้องพูดกันตรงๆเนาะ คุณนกถึงบอกว่าคุณนกหยุดทำไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ต้นคลิปนะคะ คุณนกว่าจะไม่นำเพลงของขุนเดชมาประกอบในคลิปของคุณนกนะคะลงในช่อง YouTube ของคุณนกแต่คุณนกก็ต้องเอาลงเพราะคุณนก เห็น ช่อง YouTube หลายสิบช่องเลยนะ เอามาลงกันเนาะนำเพลงไป cover แล้วก็ นำเพลงเอามาลงกัน เขาก็ยังไม่กลัวเลยเนาะยังไม่กลัวติดลิขสิทธิ์เลยแล้วทำไมคุณนกจะต้องกลัวด้วย <laughs> คุณนกก็ต้องเอาลงด้วยเนาะค่ะว่า ต้องเอาลงเพื่อให้พลัง FC ของคุณนกได้ ติดตามรับชมรับฟังเพลงของคุณเดชสามารถที่จะฟังในคลิปของคุณนกได้ค่ะ ถ้าคุณนกไม่นำมาลงนี่ คุณนกก็ ตกเลยนะคะ มันตกกระแสเลยตกกระแสสังคมช่อง YouTube เลยนะคะ ใครๆก็นำเพลงของขุนเดชมาเล่นเอานำเรื่องราวของขุนเดชมาเป็นประเด็นพูดคุยกันเนาะ ให้เป็นกระแส คุณนกก็เลยต้องนำเพลงของขุนเดชมาเลย ต้นคลิปเลยนะคะ ทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่ก็ พอติดตามคลิปของคุณนกนี้นะคะ คุณนกก็จะปล่อยเป็นคลิปที่347นะคะ ก็จะได้ฟังเพลงขุนเดชฟังจาก ผู้แต่งเพลงแล้วก็ ผู้ร้องเองเป็นนักแต่งแต่งเองร้องเองเนาะ แล้วก็ อัดเสียงปล่อยเพลงออกมาแล้วนะคะ มาฟังเสียงจริง แต่ไม่ใช่ตัวจริงนะคะเสียงจริงตัวจริงก็ต้องตอนเขาออกคอนเสิร์ตนะคะก็ค่อยไปดูขุนเดชก็จะไปเจอตัวจริงกันเนาะตอนนี้ก็เจอกันแต่ในช่อง YouTube นะคะก็เลยพูดแต่เพียงว่า ร้องเอง แต่งเอง แล้วตอนนี้ตามที่คุณติดตามนะคะก็ มี MV เนี่ยค่ะคือพูดง่ายๆก็คือขุนเดชนี่แต่งเองร้องเองแล้วก็เล่น MV เองนะคะโอ้โห กระแสนี่มาแรงจริงๆเลยนะคะอธิษฐานลารักหน้าไฟนะคะ แล้ว ที่คุณนกให้ทุกท่านนะคะพลัง FC ที่ติดตามคุณนกเราได้ฟังแต่ต้นคลิปนะคะนั่นเป็นเพลงต้นฉบับเลยนะคะต้นฉบับของขุนเดช มหาชัยนะคะ เป็นเสียงต้นฉบับเลยนะคะ ก็ได้รับชมและฟังกันเลยเนาะ สิ่งที่คุณนกจะพูดต่อไปนี้ก็คือ กระแสของ ขุนเดชนะคะตอนนี้มันก็มาแรงจริงๆเนาะ ดังในช่อง YouTube มันจน ฉุดลังไม่อยู่แล้วค่ะใครๆก็ฉุดผู้ชายคนนี้ไม่อยู่ ปีนี้นะคะเป็นปีของขุนเดชนะคะต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นนักร้องน้องใหม่ที่มาแรงนะคะ สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่น ไม่มีใครที่ไม่รู้จักขุนเดช <laughs> ใช่ไหม คุณนกอยู่ถึงต่างประเทศนี่คุณนกยังรู้จักเลยยังติดตามขุนเดชเลยเนาะ ต้องยอมรับเลยเนาะว่า ปีนี้เป็นปีทองของขุนเดชนะคะเป็นปีที่ขุนเดชนี่สู่จุดสูงสุดเนาะ ได้รับโอกาสดีๆนะคะได้รับพลัง FC ได้รับพลัง YouTube ได้รับพลังจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ได้รับพลังอุดหนุนจากผู้ใกล้ชิดนะคะ ก็เปิดโอกาสให้ขุนเดชนะคะได้ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็คุณนกคิดว่า จากอาการของ ผู้ป่วยจิตเวชนะคะอาการของขุนเดชก็จะดีขึ้นเพราะว่า ขุนเดชเขาใช้เสียงเพลงนะคะ รักษาเยียวยาหัวใจของเขาเพราะอดีตที่ผ่านมานี่ ก็ทราบกันอยู่เนาะคุณนก ได้พูดหลายคลิปติดต่อกันเลยเนาะตามที่คุณนกติดตามข่าวของขุนเดชนะคะ เขา ก็มีปัญหาทางด้านครอบครัวเนาะทางด้านความรักไม่ประสบผลสำเร็จ แล้วผู้หญิงก็เป็นฝ่ายที่ตีตัวออกห่างไปขุนเดชได้เป็นผู้ชายที่รักแท้นะอาทิตย์คลิปที่แล้วคุณนกก็พูดเลยใช่ไหมคะเป็นผู้ชายที่รักแท้นะคะสังเกตจากการแต่งเพลงของเขานี่ จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรักนะคะความรักที่มั่นคงอะ มั่นคง นับว่าเป็นผู้ชายที่โอเคเลยเนาะ คุณนกก็ไม่ทราบปัญหาชีวิตของเขานะว่าที่ผ่านมานั้นเขาเจอมรสุมชีวิตอย่างไร มรสุมเกี่ยวกับครอบครัว เขาถึง ความรักแล้วก็ครอบครัวของเขาถึง ประสบกับ ไม่ประสบผลสำเร็จเนาะไป ไม่ถึงฟาก ไปไม่ถึงฟากฝันนะคะ อันนี้คุณนกก็ไม่ทราบเนาะรู้แต่เพียงคร่าวๆว่า เขาไม่ประสบผลสำเร็จในชีวิตในความรักนะคะ เนาะ ก็ ถ้าจะให้พูดตอนนี้ก็คือขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับขุนเดชนะคะขุนเดชมหาชัยนะ ชื่อขุนเดชแล้วก็ มหาชัยใช่ ผลงานเพลงของเขาจะเขียนว่าขุนเดช มหาชัย ก็คงจะเป็น ค่ายผู้ใหญ่ทาง ค่ายนักราชคู่นะคะที่เป็นคนที่แต่งให้นะแต่งนามสกุลเนาะขุนเดช มหาชัยนี่ก็ เป็นชื่อที่ไพเราะเพราะพริ้งอ๋อคุณนกทราบแล้วค่ะ มหาชัยนี่มันเป็นตำบลเนาะ จริงๆแล้วขุนเดชนี่เขาอยู่หมู่บ้าน โคกกว้างตำบลมหาชัยใช่ก็เลยชื่อขุนเดช มหาชัยเนาะ ชื่อก็คล้องจองกันก็ คุณนกว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วล่ะที่ ต้องยอมรับเลยนะว่า ขุนเดชนี่ เป็นนักร้องที่โด่งดังนะคะตอนนี้มาใน เป็นหมายเลขหนึ่งเลยนะคะก็ เป็นที่รู้จักของคนบุคคลทั่วไปเนาะ ไม่ว่าจะ บุคคลหลายวงการเลยเนาะยิ่งบุคคลที่อยู่ในวงการนักร้องนี่นะ นักร้องมืออาชีพแล้วก็นักร้องสมัครเล่นนี่โอ้โหไม่มีใครที่ไม่รู้จักขุนเดชนะคะต่างก็รู้จักขุนเดชด้วยกันทั้งนั้นนะคะ <laughs> คุณนกก็อยู่ไกลถึงต่างประเทศคุณนกก็ยังรู้จักขุนเดชเลยอ่ะเนาะ ต้องยอมรับเลยนะว่าขุนเดชนี่เป็น นัก ร้องนะคะนักแต่งเพลงที่ ต้องยอมรับว่าเขาเป็นบุคคลที่มีความสามารถพิเศษเป็นบุคคลที่มีพรสวรรค์ในด้านการแต่งเพลงนะคะในด้านการร้องเพลงนะคะ ผู้ชายคนนี้มีความสามารถนอกจากจะร้องเพลงแต่งเพลงก็ ยังสามารถดีดกีตาร์ได้อย่างไพเราะเพราะพริ้งนะ และเป็นบุคคลที่ ตามที่คุณนกดูเนาะบุคลิกภาพของเขาเป็นผู้ชายที่ขี้อายนะเป็นคนที่ไม่พูดมาก จะเป็นคน เฉยๆนะคะ แล้ว ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ชายที่เก็บตัวคุณนกดูจากลักษณะแล้วเนาะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวคือโลกส่วนตัวสูงว่างั้นเถอะ <laughs> โลกส่วนตัวสูงก็จะเก็บเนื้อเก็บตัวนะไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แล้วจากที่ผ่านมาเนาะตอนที่เรา ได้พบและรู้จัก ขุนเดชตอนช่วงแรกๆใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาไว้หนวดเนาะ มันเอาไว้หนวดเอาไว้ผมยาวตอนนี้ผมเขาก็ยังคงเดิมนะคะผมยาวแต่ว่าหนวดนี่เขาก็ถูกตัดออกไปแล้วมี บรรดาไอ ยูทูบเบอร์เนาะ ยูทูบเบอร์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ บรรดาคีย์บอร์ด <laughs> นักเลงคีย์บอร์ดได้เข้ามาคอมเมนต์เนาะตามที่คุณนกติดตามคลิปต่างๆที่เขาลง เรื่องราวลงเสียงเพลงเกี่ยวกับขุนเดชเนาะเรื่องราวของขุนเดชเขาก็เขียนคอมเมนต์เขาบอกว่าอยากจะให้ขุนเดชเอาไว้หนวดไว้เคราเหมือนเดิมให้คงลักษณะ ให้อยู่ในสภาพเดิมเนาะเพราะว่า ขุนเดชเขาก็เป็นนักร้องแบบว่าเพื่อชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็ ไว้หนวดไว้เครานี่มันเป็นเรื่องปกติเลยใช่ไหมคะ ก็ยอมรับว่าคนไทยเรานี่ก็ทันสมัยนะตามโลกทันคือเข้าใจอะเอาไว้หนวดเอาไว้เครานี่ก็เข้าใจ ว่า มันเป็นบุคลิกของเขาเนาะก็ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติคือที่ผ่านมาเขาบุคลิกของเขาเป็นยังไงผมยาวไว้หนวดไว้เครา ก็ขอให้เขารักษาเอกลักษณ์บุคลิกภาพของเขาต่อไปเนาะ ไม่ต้องไปตัดหนวดตัดเคราออกอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ให้ความคิดเห็นมาแบบนี้นะคะ คุณนกในความคิดเห็นส่วนตัวของคุณนกก็โอเคนะ เพราะว่า บุคลิกของเขาเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะคือ การใช้ชีวิตของเขาก็ มันดำเนินมาแบบนั้นอยู่แล้ว คือเอาไว้ผมยาวใช่ไหมคะลักษณะของเขาออกมาอย่างนั้นอยู่แล้วไว้ผมยาวแล้วก็ไว้หนวดเขาก็ไม่เห็นแปลกเลยนะคะ ที่นักร้องเพื่อชีวิตนะคะ ที่จะไว้ผมยาวแล้วไว้หนวดไว้เครานะคะ ขอให้ ถึงจะไว้หนวดไว้เคราก็ขอให้มันมองดูว่า สะอาดแล้วก็น่ารักมันก็โอเคแล้วเนาะแต่ตามที่คุณติดตามเนี่ยขุนเดชก็เป็นผู้ชายที่มีบุคลิกที่ เงียบๆเฉยๆดูแล้วเหมือนกับคนเป็นผู้ชายที่เก็บเนื้อเก็บตัวโลกส่วนตัวสูงงั้นเถอะ เพราะว่า อดีตเขาคงจะเจอปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะ เขาคงจะเจอมาเยอะคงจะเจ็บมาเยอะคุณนกเข้าใจนะคะ เพราะว่า แต่ละบุคคลแต่ละคนนะคะกว่าจะ ก้าวมาถึงจุดนี้จนมาถึงอายุ ขนาดนี้นะคะมันก็ต้องผ่านชีวิตนะคะผ่านเรื่องราว หลากหลายนะคะมันต้องผ่านกันมาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ความรัก ความผิดหวัง ความทุกข์ความเศร้า การเสียน้ำตาการดีใจมันต้องผ่านมาหมดแล้วใช่ไหมคะอย่างคุณนกเองนี่คุณนกก็ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะกว่าจะมานั่ง แล้ว มาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอย่างนี้นะคะ มามีความสุขได้ทุกวันนี้คุณนกก็ ผ่านมาเยอะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวคุณนกก็ไปติดตามตั้งแต่ EP 1 EP 2 มาเรื่อยๆนะคะ คุณนกก็จะเล่ามา เล่ามาก็ หลายเลยนะคะ แล้วก็มาหยุดนะคะหยุดที่ ไม่เอาเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอง เอามาลงอีกนะคะก็ จะ ส่วนมากจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารอะไรเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับข่าวสารเกี่ยวกับ มีเรื่องราวที่น่าสนใจมีความรู้อะไรก็อาจจะเอามาทำคลิปนะคะแต่ช่วงหลังๆนี้ก็จะติดตามข่าวด้านการสู้รบนะคะแล้วก็ ติดตามข่าวดังๆของ ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีชื่อเสียงทางด้านสังคมคุณนกติดตามข่าวเนาะ ก็เอานำมาทำคลิปเอา นำมาเอาไปเป็นประเด็นนะคะเพราะ ช่องของคุณนกนี่จะพูด เรื่องราวต่างๆนะคะคือไม่ตายตัวเนาะ ก็มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าง คลิปนี้นะคะก็จะ พูดเกี่ยวกับขุนเดชเลยนะคะ <laughs> ก็ตามติดชีวิตของขุนเดชเนาะ ตามติดชีวิตของขุนเดชตามติดข่าวสารของขุนเดชนะคะ ว่าผู้ชายคนนี้มีความสามารถเนาะเราต้องคุณนกยอมรับนะคะยอมรับว่าเขาเป็นบุคคลที่มีความสามารถพิเศษนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นกระแสฮิตติดอันดับซึ่ง ดังนะคะเป็นมีชื่อเสียงโด่งดัง จนมัน หยุดไม่อยู่ก็แล้วกันเนาะ <laughs> โอเค คุณนกก็พูดไปเรื่อยไร้สาระไปเรื่อยแต่โอเคไม่เป็นไรนะ ก็ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ก็ ต้องกล่าวคำว่าขอโทษสำหรับทุกท่านด้วยนะคะถ้า คุณนกพูดจาผิดพลาดพลั้งไปหรือใช้ถ้อยคำที่มันไม่สละสลวยหรือใช้ ถ้อยคำการสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะผิดเพี้ยนไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังคุณนกนะคะช่อง หญิงไทยต่างแดนหรือ Kanlayapha นะคะ ทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่ก็จะรู้จักชื่อของ Kanlayapha นะคะ Kanlayapha Madam คุณนก ก็มีการ เติมหน้าช่องชื่อช่องไปนะคะตอนแรกคุณนกจะใช้ Kanlayapha Madam ใช่ไหมคะตอนนี้คุณนกก็เลย คิดว่า ชื่อมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากบางคนนี่เข้ามาแล้วก็ อ่านแล้วมันก็อาจจะไม่ถูกต้องมันอาจจะผิดเพี้ยนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วคุณนก จากที่คุณนกสังเกตคลิปของคุณนกคุณนกทำช่อง YouTube มา1 ปีนะคะคุณนกจะสังเกตว่าส่วนมาก คนที่มาติดตามคุณนกนั้นส่วนมากจะเป็นคนไทยเนาะคนไทยคุณนกก็เลย เมื่อมีคนไทยเข้ามาติดตามมากนะคะคุณนกก็เลยต้อง เสริมชื่อว่าหญิงไทยต่างแดนเข้าไปไว้หน้า ช่องนะคะหน้าชื่อช่องนะคะแล้วก็ตามด้วย Kanlayapha แต่1454นี้จะคงไว้เพราะว่าคุณนกถือว่าเลข1454นี้เป็น เลขมหาโชคของคุณนกนะคะคุณนกก็เลยคงไว้แล้วคุณนก ก็ยังไม่ทิ้งคำว่า Kanlayapha นะคะเพราะว่า ก็มี ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าคุณนกอาศัยอยู่ในแถบยุโรปใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แต่คนไทยที่เข้ามาดูส่วนมากคนไทยนะ 70-80% นี่จะเป็นคนไทยแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นชาวทางแถบยุโรปที่เข้ามาติดตามคลิปวิดีโอของคุณนกนะคะคุณนกก็เลยต้องคงไว้คือเสริมชื่อเป็นภาษาไทยนะคะเพื่อให้ทุกท่านจะได้จดจำนะคะว่าหญิงไทยต่างแดนก็คือ คุณนกนี่นะคะแล้วก็ Kanlayapha คุณนกต้องคงไว้เพราะว่า คุณนกก็มี พลัง FC ที่อยู่ทางแถบยูโรป้านะที่เป็นผู้หญิงไทยแล้วก็ เป็น ชาวยูโรป้าเป็นชาวฝรั่งเขาก็ติดตามคลิปของคุณนกเหมือนกันนะคุณนกก็เลยต้องคงไว้ Kanlayapha นะคะ ก็ มาชี้แจงเพื่อนๆเนาะที่บางท่านก็อาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมคุณนก ใช้ทั้งชื่อไทยแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษผสมกันนะคะเพราะว่าคุณนกมีพลัง FC ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศด้วยนะคะก็เลยต้องคงไว้ตอนนี้ทุกท่านก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ช่องของคุณนกก็คือ หญิงไทยต่างแดนแล้วก็ตามด้วย Kanlayapha นะคะ1454นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคุณนกจนจบคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปคุณนกจะให้ฟังเพลงของขุนเดชอีกนะคะ ฟัง จากต้นฉบับเลยนะคะ เสียงจริงเลยนะคะ แต่งเองร้องเองเป็นเสียงจริงของเป็นต้นฉบับของขุนเดชเลยนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะให้ฟังท้ายคลิปอีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมและฟังคุณนกจนจบคลิปนะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ